จากคลิปแรกนะคะ เราก็หนังสือแบบฝึกหัด ตอนนี้นักเรียนเด็กๆเปลี่ยนหนังสือนะคะ เราจะมาสู่แบบฝึกหัดหน้า แปดสิบหก กับ แปดสิบเจ็ด ซึ่งอยู่เป็นบทเรียนใหม่บทเรียนที่ แปด The World Around Us แบบฝึกหัดบทที่ แปด โลกรอบตัวเรานะคะ ก็เพียงสองหน้าเท่านั้นเองนะคะ ดูหน้า แปดสิบหก หน้า แปดสิบหก หนังสือนะคะ ที่ Smart Start หน้าปกนะคะติเตอร์โชว์ให้ดูก็คือหน้าปกที่มีรูปไม้ปิงปองนะคะก็เป็นแบบฝึกหัดเสริมจากคลิปเมื่อกี้นี้นะคะ ห้า นาทีแรกแต่นี่เป็น ห้า นาทีหลัง นักเรียนก็ทำพร้อมๆกันไปเลยนะคะ ต่างคนต่างทำนิดเดียวไม่เยอะนะคะติเตอร์ก็ปรับให้นักเรียนได้ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายส่งเลยง่ายๆเลย ฟังคำอธิบายในหนังสือเสร็จแล้วนักเรียนก็ทำแบบฝึกหัดต่อได้เลยนะคะ หน้า แปดสิบหก lesson หนึ่ง นะคะ บทเรียนแบบฝึกหัดที่ หนึ่ง มีข้อ A ด้านซ้ายและมีข้อ B ด้านขวา ข้อ A letter A นะคะ ก็คือโจทย์ให้ประเทศ ห้า ประเทศที่เราได้เรียนออสเตรเลีย the U K the U S A Canada and China ก็มีรูปของธงชาติ ข้อที่ หนึ่ง number one number two number three number four and number five นะให้นักเรียน circle ก็คือวงกลม ตัวอย่างข้อที่ หนึ่ง number one ก็คือออสเตรเลียธงชาตินะคะข้างล่างนะแล้วก็ข้อ สอง number two นักเรียนก็ดูเลยว่าธงชาติ หนึ่งธงชาติที่เป็นคำตอบนะคะ นักเรียนก็ดูเดาไม่ยากเลยนะคะ คือข้อ สอง นะคะ แล้วก็ number three นะก็ดูธงชาติที่ต่างจากอีก สาม ธงชาติ และนักเรียนก็วงกลม circle คำตอบนะคะของธงที่ถูกต้องอันนี้ก็คือข้อ A ต่อมาข้อ B circle เหมือนกันนะคะ วงกลมรอบ number one ถึง number five นะคะ number one ก็ตัวอย่างธงชาติก็คือ the U S K ก็ U S A ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นธงชาติประจำประเทศสหรัฐอเมริกาก็วงกลมที่ the U S A ข้อ สอง สาม สี่ ห้า number two three four and five นักเรียนดูธงชาติแล้วนักเรียนก็วงกลมนะคะข้อ letter A A กับ B ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันนะคะ เพียงแต่ว่า letter A ก็คือให้ธงชาติมาแล้วก็ให้เอาชื่อของประเทศมาใส่ ส่วน letter B ก็คือให้รูปธงชาติมาแล้วก็ให้นักเรียนเลือกประเทศใส่ให้ตรงกับนะคะธงชาตินั้น นี่ก็คือไม่ยากเลยนะ เราก็แบบฝึกหัดนะคะ ประกอบกับการบะกับเนื้อหาที่ได้เรียนในคลิปแรก ต่อไปหน้า แป แปดสิบเจ็ด ก็มีแค่นี้นะคะ letter C กับ letter D letter C ก็คือมีชื่อ number one two three and four ก็คือ number one Adam หรือ Adam นะ Mister Adam นะ number two ก็คือ Jack number three ก็คือ Julie นะคะ แล้วก็ number four Bobby นะคะ ก็นำชื่อของเขาเนี่ยมาใส่ในประโยคเหมือนตัวอย่าง number one This is Adam he is from Australia ออสเตรเลียมาจากไหนก็มาจากภาพของธงชาติประเทศออสเตรเลีย number two Jack ก็ใส่ชื่อแจ็คเข้าไปนะคะ แล้วก็บอกว่า Jack he is from from ประเทศอะไรก็คือดูธงชาติ number three and number four ก็เช่นเดียวกันนะคะ This is Julie ก็ she is from ดูธงชาติแล้วก็ใส่ชื่อประเทศลงไปเหมือนตัวอย่างข้อหนึ่งนะคะ ข้อ สอง สาม สี่ ง่ายมากนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ letter D ในหน้าเดียวกันคือหน้า แปดสิบเจ็ด ในหนังสือนะคะ Smart Start หนังสือแบบฝึกหัด ก็คือ letter D คือมองนะคะ มองชื่อแล้วก็ดูตัวอย่างจากข้อหนึ่ง Mary Christine นะคะ Steve แล้วก็ Lee นะคะ ชื่อของ สี่ คนก็นำชื่อ สี่ คนมาใส่เหมือนตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือ This is Mary she's from the U S A ก็คือ U S A ใน U S A ก็ดูมาจากธง แล้วก็เป็นประโยคทักทายเพื่อนใหม่ก็คือ Hello Mary nice to meet you นะคะ ไม่ยากนะคะ ข้อ สอง สาม และ สี่ ขอให้นักเรียนทำการบ้านหน้า แปดสิบ